สวัสดีค่ะ Sai Pongsupang นะคะ วันนี้ทรายจะมาสอนวิธีสวมหน้ากากผ้านะคะ ที่ทำจากเสื้อ ด้วยวิธีการติดเข็มกลัดนะคะทำยังไงลองมาดูค่ะ อย่างแรกนะคะที่เพื่อนเรามีนะคะ ก็มีเสื้อนะคะ เป็นเสื้อยืดคอกลมนะคะ แล้วนี้เราก็นี่นะคะ ใส่เข้ามาแบบนี้ ค่ะให้อยู่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับแขนเสื้อทั้งสองนะคะ มัดไว้ข้างหลัง ประมาณนี้นะคะ อาจจะทรงนิดหน่อยนะคะ และทีนี้เราก็เอาชายเสื้อข้างล่างนี้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้ ก็จะได้ทรงสวยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มัดเชือกข้างหลังนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะได้อย่างนี้นะคะ จัดทรงนิดหน่อยนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็เอาเข็มกลัดนะคะ มากลัดที่ด้านหน้านี้นะคะ เพื่อจะให้มันกระชับยิ่งขึ้นนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้ากากผ้าที่ทำจากเสื้อยืดนะคะ โดยติดเข็มกลัดเพื่อจะได้กระชับยิ่งขึ้นนะคะ ทรงก็สวยด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถลองไปทำตามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ